สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับ Got แครเกมTV วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox นั่นเอง ซึ่งเราอยู่ใน map ของพี่แป้งซีบิงนั่นเองครับ ซึ่ง map นี้มีชื่อว่า Finding Dory นั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมจะ cast ไปด้วย ไปบุกไปด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าความสนุกนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ไปเลยโย สวัสดี ในนามของฉัน ฉันชื่อว่าก๊อตนะ ก็ไม่รู้ว่าที่นี่fuck you man เอ้ยเกิดใหม่ เอาใหม่เลย ไป จ๊อก นี่เมียใครเนี่ย โอ้ ดูสิ แต่หารู้ไหมว่ามันเดินไปได้ได้นะ โอเคเราจะเช็คดูป่ะ อ๋อ นี่ไงดอลลี่ สวัสดีดอลลี่ เฮ้ยเดี๋ยว แล้วเราจะเดินไปไงเนี่ย ทีนี้ เอาละครับ เราไปปลุกกันเลย เดี๋ยวจะกดเอง โอ้ เอาใหม่เลยจ้า ซึ่งเราไม่รู้ว่า อันนี้เป็นแมปของใครก็ไม่รู้ติดอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย <coughs> ให้เซ็งเลย แต่ว่า โอ้ เอ๊ะ ใช่ก่อนครับ หลังจากที่เล่นแมปนั้นไปแล้ว รู้สึกว่ามันไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีเลย งั้นก็เปลี่ยนแมปดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับอาวุธนะครับผมมา โอ้ โอเค ไปกันเลย Let's go อ๋อ มันมีดาบด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ ตีเอง มา ที่นี่ที่ไหน นี่ฉันอยู่ที่ไหนนี่จะเอา โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเซฮายกันดีกว่า ถือดาบไปด้วยเลยไหมเนี่ย เอื้อตายเลย เราได้เป็น10เราได้17เหรียญนะครับ แต่ว่าณเมืองแห่งการต่อสู้ ผมเป็นคนเดียวเท่านั้นที่ตาย มาเลยครับ วู้ ยากจังเลย รู้สึกว่าแบบนี้มันจะสุดยอดนะครับ อ้าว แล้วผมก็ตายเลยแป๊บ ดูครับดาบต้องดูอย่างนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อกัน อ๋อ ดูก่อนนะครับเดี๋ยว โอเค รู้สึกว่าเขาทำเอาอาวุธใส่ดีกว่า ยังไงซะก็ขอให้เดี๋ยวผมจะชวนให้ทุกคนมาเล่นแบบนี้นะครับสุดยอดมาก ถือว่า ดีนะครับเกมนี้ เขาทำมาได้อย่างดีมากสำหรับ Roblox นะ ไปได้ป่ะแอบ เหมือนเดิม ก็ถือว่าเขา บอกให้เราทำอะไรครับไม่ใช่ทำอะไรครับ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่า โอเคเราไปกันดีกว่า
Do you remember when we woke up?
Not really.
Already felt like I had had enough.
Oh, why?
We hadn't played survival in a month.
Then you said,
Why don't we try hard?
what?
You set up the IP and then you say,
Come join me.
we found obsidian in like a day.
'Cause we're so
Freaking good at surviving in this game.
But then we
Built a portal, the noises, they aren't cool. We went to light it up last night, but
แบบนี้ก็ดูจะสุดยอดนะครับทุกคน
this time I'm scared of just walking through.
นี่อะไรเนี่ย
We are never, ever, ever
รู้สึกว่าไม่มีใครเข้านะ
going to the nether.
อ๋อเราต้องทำยังไง
We are never, ever, ever
รู้ละ รู้แล้วว่าเราต้องทำไง
to the nether.
ผมมี วิธีเดียว
I heard there were pigmen and lots of soul sand that slows you down.
ที่จะสามารถไปเข้าตรงนั้น ได้ แต่รู้สึกว่ามันจะไม่สามารถทะลุเข้ากระจกได้นี่หว่า
So we are never, ever, ever, ever
เพราะในใจจริงก็คือมันไม่สามารถทะลุไปได้ของจริงเลย
going to the nether.
แต่เราจะเข้าไปไง ได
Say, do you think they have Christmas in the Nether?
้ อ๋อ
You say I'm being stupid and let's try
Not to die.
going through the purple late at night,
ติด
And you try.
making up excuses all the time, but you just...
There's too many creepers out here, just go through the damn thing.
We went to light it up last night, but This time, I'm scared of just walking through. We
ทำยังไงเดี๋ยว
are never, ever, ever going to the Nether. We
แต่แบบนี้ก็สุดยอดนะครับผม
are never, ever, ever going to the Nether. I heard there were pigmen and lots of soul sand that slows you down. So we are never, ever, ever, ever going to the Nether.
ซื้อก็ได้ปะ ใส่เสื้อผ้าก่อน แล้วจะ แต่แบบนี้ก็สุดยอดนะครับสุดยอดเลยทำไอเดียนี่มันเจ๋งมาก แล้วแต่ถ้าคนเราก็จะได้นะครับผม แต่ยังไงล่ะ เพราะว่าผมไม่ค่อย เรียนรู้จากเกมนี้มามากเท่าไหร่ ป่ะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้มันยังไม่ถึง แต่เราไปกันก่อนดีกว่าครับ ไป เราไปลุยกันดีกว่า แต่แบบนี้ก็สุดยอดนะครับ เอือตายเลยโอ้โหไม่ปืนด้วยสวยแล้วล่ะ ดีนะดีนะที่เราไม่ได้ไปเข้าไปก่อนจะตายก่อนเซ็ง แต่แบบนี้ก็สุดยอดนะครับเท่เลย แล้วเราต้องทำแบบนี้ได้ ไปเก็บไปกันผม มา โอเคอยู่ตรงนี้เราต้องยิงกันให้ได้ครับ ไอ้อย่างนั้นเราจะไม่ได้ยิง เราจะ น่าจะแบบนี้นะ นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวยิงเขาก่อนเด้อ ลืมบอกนั่นเอง ไป ไปดีกว่า แล้วสนุกจริงๆนะครับสนุกอันนี้สำหรับแบบนี้เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนแมปกันดีกว่า เพราะว่า เราจะไม่เล่นแบบนี้เพราะว่ามันอาจจะดูน่าเบื่อนิดนึง เดี๋ยวเราเปลี่ยนแมปกันดีกว่า นะครับเดี๋ยวเราเดินไป เดี๋ยวเราไปอันนี้กันดีกว่าเดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ มันต้องสมัครก่อนเดี๋ยวไปดู โอเคครับเรามาเข้าแล้ว มา วันนี้เราจะไปตอมหอมพี่แป้งกันหรือเปล่าเอ่ย อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวไม่ทราบนะครับผมไป โอ้ เงินยังไม่พอ เงินเรายังไม่พอ มีฟรีด้วย ซื้อแล้วกัน ได้มาแล้ว ใช่เราได้มาแล้ว เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่ง แล้วก็เอาหมวกแล้วกัน เผื่อ part ต่อไปจะได้ที่มาฟรี งั้นขอหน่อยนะครับ มีอันไหนอีกว่า เราซื้อไปแล้ว2 อัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เราจะไปหาของฟรีกัน นี่ก็ทั้งชุดนะ เดี๋ยว เราไปเล่นเกมก่อน เดี๋ยวเราไปเล่นแมปก่อนนะครับ เผื่อว่าจะได้มา เฮ้ยเดี๋ยวมันเสียงทำไมมันเบามากเลยตอนภาคนี้ โอเค มีอะไรให้เราโอ้ ไปไหนไปตี 3เดี๋ยวไม่เล่น ไม่เล่น หน้าดำเป็นตอตะโกเชีย อะไรครับเดี๋ยวเราไปสวนน้ำดีกว่า หายใจ หายใจแทบเป็นสายเลือดเขามีแต่ร้องไห้แทบเป็นสายเลือดตาหากโอ้โทษที โอเคเดี๋ยวรอก่อน เอ้ยเมื่อย เมื่อยครับ มันเมื่อยมากเดี๋ยวเราดูเพื่อดูตัวอย่างทีหลังก็ ไอ้ ไม่ใช่ ง่ายเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ เอาละครับตอนนี้ เรามาถึง แล้วนะครับเราจะ ทำไมเห็นหน้าตัวเองไหนไหน โชว์หน้าให้ดูสิ โอ้ อะไรครับไป ดู เพียวมาก พี่เกเพียวมากไป ดูมาดูเราดูมาดูกันซิว่าวันนี้มีอะไรกันบ้าง โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับป่ะเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้ล่ะ ว่า เรามีการเต้นของรถไฟด้วยโอ้โหสุดยอดสุดยอด เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้าน อะไรเนี่ย Police Police โอเค เราโผล่มาแบบไม่รู้ตัวแต่นะ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ รอสักครู่ follow playing แป๊บหนึ่ง แล้วก็จะมีก็เกมทีวี home is home นะครับ ตอนนี้เราจะไปดูบ้านของเราเองกันแหละ ไม่รู้ว่าเกมมันดีอยู่ตรงไหนแต่อยากให้พี่แป้งเล่นมากเลยครับ แต่มันก็น่าสนใจดีนะสำหรับแบบนี้ก็ สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเองนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และผมก็จะมีลิงก์ให้ไปเล่น Roblox ถึง3 map ด้วยกันนะครับ ก็วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย